ซึ่งจะมีข่าววันนี้การงานที่ The Pizza Company
จะเป็นลม
อ๋อ
เดี๋ยวให้กินพิซซ่าสองถาดเลย
อ่า
เพราะว่าเขาหนึ่งแถมหนึ่งอยู่พอดี
ได้ข่าวว่าสองถาดเนี่ย279 บาทเองเหรอ
ใช่
ได้อะไรบ้างได้อะไรบ้าง
ได้อะไรบ้าง
ได้อะไรบ้างก็ได้พิซซ่ากับพิซซ่า
อ่าคู่กัน
เป็นหนึ่งแถมหนึ่ง
ใช
แล้วก็ยังมีหน้าใหม่ด้วย
่ น้ำอุ้ยหน้าใหม่เหรอ
หน้าใหม่
หน้า
อ๋อพิซซ่า
พิซซ่า
อันนี้หน้าเก่า
อ่า
ก็จะเป็นหน้าไส้กรอกยั่วนัวเบคอน
เบคอน
อ่า
ลองชิม
ก็จะ
ครับ
ยังคะ
อะไรนะครับ
ชิมแล้วครับ
ชิมแล้วครับมันก็ยั่วๆหน่อย
อ่า
นัวไหม
ยังไงยุ่ยๆยังไง
มันก็ยั่วนิดนึง
อ่าแล้วมันนัวยังไง
มันก็นัวแบบ อ๋อ
อ่าแล้วเบคอนนะเบคอนอ่ะ
เบคอนมันก็กรอบไง
อ่า
อ่า ขึ้นรถทรูปเมื่อกี้ทั่วสยามเป็นไงบ้าง feel
ก็
เหมือนหาเสียง
อ่ามันหา
เหมือนหาเสียง
feel หาเสียงเหรอ
เพราะว่าปีนี้เราจะลงเลือกตั้ง
อ่า
ในนามของพรรคอะไร
เราเลือกตั้ง
ฮะ
พรรคอะไร
พรรคอะไรไม่รู้แต่ว่าต้องกินพิซซ่า11 12
เออ
พรรคทำงานมาสั่งพิซซ่าหนึ่งแถมหนึ่ง
เอ
อ่า
อ
ไปได้เนาะเรา
ไปได้รอดเราอะรอด
พักเบรกมาสั่ง
เป็นไงให้กับการทำงานตรงนี้พีพีบิวกิ้นในการ
อะไรนะ
เป็นพรีเซนเตอร์ของพิซซ่าในครั้งนี้เป็นไงบ้าง
ก็ดีใจนะครับเพราะจริงๆแล้วพีพีเนี่ยต้องเล่าว่า สมัยก่อนหรือว่าแม้กระทั่งจนทุกวันนี้นะคือกินมานานแล้วอะพีพีก็เป็นคนที่ชอบสั่งพิซซ่าแล้วก็สั่งทีก็คือ
ใช่ครับ
ติ๊กทุกช่องเติมทุกอย่างเติมชีสเติมขอบไส้กรอกเติมอะไรต่างๆเติมหน้าเติมอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยพีพีเขาเป็นคนที่ชอบกินแล้วก็ชอบสั่งพิซซ่ามาเลี้ยงทีมงานแล้วก็เลี้ยงเพื่อนๆตลอดอะไรเงี้ยผมก็ชอบสั่งมาเหมือนกันเมื่อก่อนอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่าพอโปรหนึ่งแถมหนึ่งเนี่ยคุ้นเคยแล้วก็รู้จักดีแล้วก็ดีใจที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของทาง
ครับ
The Pizza Company 11 12ครับ
ครับ
อ่ะพี่เป็นไงบ้าง
ก็จริงๆก็คือโปร1แถม1เนี่ยหรือว่าแคมเปญ1แถม1ของทาง The Pizza Company อะครับผมก็จะเป็นแคมเปญที่ใหญ่ที่สุดเลยแล้วก็ทุกคนก็คือน่าจะเคยได้ยินอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็ดีใจมากครับผมที่ได้มาจอยแคมเปญนี้แล้วก็จริงๆคือสั่งพิซซ่าตลอดอยู่แล้วจริงๆคือแบบนึกถึงพิซซ่าพี่คือแบบนึกถึง11
ตั้งตารอด้วยใช่
12ตลอดครับ
อ่ะสั่งกันได้นะโปรหนึ่งแถมหนึ่งตอนนี้
ใช่ครับ
ครับผม
อ่ะโอเคไป
ถึง 17 เมษายน
อ่ะจะไปที่ไหนอีกทีที่เอาไปกินอีกทีลูก
ครับผมสั่งได้อ้าวกระตุกเลย
ครับผมก็โปร1แถม1นะครับผมผู้ฟินขวัญใจมหาชนนะครับก็สามารถทุกหน้าทุกขอบ
ทุกหน้าทุกขอบ ทุกที่
ทั่วไทย
ทั่วไทยเริ่มต้นเพียง279 บาทนะสำหรับ2ถาดนะครับ
ครับผมจนตั้งแต่วันนี้นะครับผมจนถึงวันที่ 17 เมษายนนี้นะครับและมีหน้าใหม่ด้วยคือไส้กรอกยั่วโนเบคอนครับ
สั่งได้ทางไหนบ้าง
สั่งได้ทางโทรสั่งก็ได้ 11 12 ก็ได้แอปพลิเคชันก็ได้หรือว่าเว็บไซต์ก็ได้ครับผม
เว็บไซต์ก็ได้
อ่ะไปนะ
ถามเรื่องขากระตุกเนาะเป็นไงคะ
เออ
อะไรนะฮะ
บิวกิ้นเมื่อวานมันมีคลิปออกมาที่ตอนแถลงข่าวมันมีกล้าม
มีเหมือนกล้ามเนื้อขาเรากระตุก
อ๋อ
เนื้อกระตุกที่ขาอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็ไม่ได้เป็นอะไรครับแค่แบบแค่ชินเวลาแบบ เวลาไปเล่นเวทอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเกร็งขาดูกล้ามตัวเองอะไรเงี้ย
พอมันเก่งมากเหมือนเส้นมันตึงอะ
มันเหมือนมันชินมันชินมันชินนะเวลามันตึงแล้วมันก็จะแบบเหมือนเกร็งเกร็งเช็คเฉยๆ
มันก็จะกระตุก
แต่แฟนคลับก็คือเป็นห่วงกันใหญ่เลยว่าเออ
แต่จริง
Bbillkin เป็นอะไรหรือเปล่า
ๆอ๋อไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นครับผมเป็นปกติครับผมแต่ว่าก็จริงๆมันก็ดูแล้วมันก็เสียบุคลิกนะก็พยายามเดี๋ยวจะลองปรับดูครับ
ไม่ใช่แต่แบบหลายคนเป็นห่วงว่าเอ้ยเราทำงานหนักหรือเปล่า
แบบเป็นโรคพักงานหนัก
เดี๋ยวอาทิตย์
อะไรเงี้ย
ไปหรือเปล่า
หน้านี่ผมมีนัดตัดขาแล้วเนี่ย
เอา
ล้อเล่นล้อเล่น
เหมือนแฟนคลับบอกก่อนหน้านี้เหมือนแบบก็เห็นตากระตุกอะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับ มันจะมาเป็นพักๆคือช่วงที่ตากระตุกมันคือช่วงที่ ผมใส่คอนแทคเลนส์แล้วคอนแทคเลนส์มันจะชอบหลุดออกจากตาผม
เป็นช่วงที่มีพิรุธ
ใช่ ผมก็จะหลับตาเช็คอย่างเงี้ยว่าข้างไหนชัดข้างไหนไม่ชัดข้างไหนยังออกแล้วมันก็ติดนะพอทำเลสิกมาแล้วมันก็ยังติดอยู่
คือสุขภาพเราเต็มร้อยอยู่ตอนนี้
ร้อย
เต็มร้อยครับผมเต็มร้อยครับ
จริงๆเราไปเช็คสุขภาพบ่อยไหมกิ๊ก
ก็ปีละครั้งครับปีละครั้งก็ check up แบบเต็มเหนียว
เต็มเหนียว
ใช่ครับ
เลย
เราเห็นแล้วที่แฟนแฟนๆเขาแชร์กันที่แบบเอ้ยเราขากระตุกตอนนั้นเราตกใจบ้างว่าไง
ก็ไม่รู้ว่าบางทีทำก็ไม่รู้ตัวนะครับแต่ว่าหมายถึงว่ามันก็ ไม่ได้รู้ว่า มันเป็นอะไรใช่ใช่ใช่ครับ
แฟนๆเขาโฟกัสทุกอย่างของเราเลย
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงครับแต่ว่า แข็งแรงดีครับผม
อย่างตัวเองห่วงสุขภาพแค่ไหน
โอ้ก็ค่อนข้างห่วงสุขภาพนะผมก็พักผ่อน นอนออกกำลังกายอะไรเงี้ยแล้วก็ check up กินอาหารที่ดีอยู่ตลอดครับอย่างเช่นพิซซ่า
อ่า
ฮะดูมีเกี่ยวกันไหม
เติมพลังงานเติมพลังงาน
ใช่ใช่
แต่คนนู้นข้างๆเราก็เพิ่งไปพักผ่อนมา
ที่ไหน
อาจจะไปไหนมา
ชิวๆเลยแหละ
เป็นไงบ้าง
ไปที่ไหนมา
อะไรนะ
ไปที่ไหนมา
ไปเที่ยวไปหัวหินเอง
อ่า
ไปกับเพื่อนๆ
อ่า
ก็เสิร์ฟความเซ็กซี่ความแซ่บให้แฟนๆเนาะ
เออ
เพราะว่ามันยั่วนัวเบคอนไง
อ่า
เดี๋ยวจะสู้พิซซ่าไม่ได้
ขายเก่งมันก็ต้องยั่วๆกันหน่อยเนาะ
แล้วก็ต้องยั่วๆกันหน่อย
เยอะๆหน่อย
เออ
ยั่วโมโห
โอ้ เป็นไงบ้างพี่กับการมีโอกาสได้ไปพักผ่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีครับผมก็เหมือนไป refresh ตัวเองนั่นแหละครับแล้วก็ทำให้แบบเรารู้สึกว่าเราแบบไปเติม energy ให้กลับมาทำงานได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ภาพที่ออกมานี่คือเซ็กซี่เยอะมากเลยนะภาพที่ภาพเกี่ยวกับเซ็กซี่
ปาดเหงื่อปาดเหงื่อ
เซ็กซี่หรือเปล่า
สุดๆเนี่ยฮอตเลยที่รูปที่แบบ
เห็นแล้วเหรอรูปไหน
ให้กี่คะแนน
อะไรนะ
ให้กี่คะแนนให้กี่คะแนน
ก็งั้นๆลงนี่หลายปีแล้วงั้นๆแหละ
ไม่เคยทำท่านี้
อะไรนะ อะไรนะ
ไม่เคยทำ
นี่เราดูไหวไหม
ของเขามันแบบ number one อยู่แล้วพี่พีอ่ะคือแบบ เห็นจนชินแล้ว
เห็นดูจริง
มันยังไง
อยากเห็นเขา
หมายถึงว่าเขาลงแบบเห็นแบบเซ็กซี่ตลอดนะเป็นแบบเป็นทางของเขาละ
นานๆลงที
แล้วเราอยากเห็นเขาแบบไหนถ้างั้น
อะไรนะ
ถ้าแบบเบื่อแล้วอยากเห็นแบบไหน
ก็เขาเป็นแบบที่เขาเป็นก็ดีอยู่แล้วครับผม
ไม่คิดจะเซ็กซี่แข่งกับเขา
อะไรนะฮะ เป็นคนละ way กันครับผมคนละทางกัน
เราไปไหนเราไปไหน
ผมเป็น way เท่
เออ
หล่อ
เออ
ครับ
เออ
เหล่ท่อ
หล่อเท่
เออเขาก็เท่แหละครับผมแต่เรื่องหล่อก็แบบ
อ่ะยังไงหล่อไหมหล่อไหม
สมบัติของชาตินะพูดดีๆนะ
ใครบอกเขาบอกชาติ
ฮะ ฉันบอกเอง
หล่อเขาก็หล่อแหละ
ขอบใจขอบใจได้ยินบ่อยแล้ว
แต่เราไม่คิดจะทำแบบว่าเออตามเขาบ้างเหรอความเซ็กซี่เลย
อะไรฮะอ๋อ
ใกล้ summer แล้วลองมั้ง
เออใกล้ summer แล้ว
ผมไม่ได้แบบ โอ้โห ผิวนวลผ่องอย่างเขา
ผมกินเยอะบอกเขาไป
กิน พิซซ่าไงมันอร่อยอ่ะ
แต่เราก็ออกกำลังกายนะกินเราต้องแบบมั่นใจในรูปร่างหน่อยสิ
มันอร่อยอ่ะอะไรนะ ก็ผมไม่ค่อยชอบโชว์ครับชอบแบบเก็บไว้เดี๋ยวรอพอดูในงานที่มันแบบปัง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 มันจะเห็นแล้วมันจะได้เซอร์ไพรส์เลยที
เออ
อ่า
เดียว น่าจะได้เห็นว่าปีนี้มันมีงานอะไรนะ
อ่า
อ่า
มันจะเป็นภาพคู่ยั่ว
เออ
อะไรนะฮะ
ๆภาพคู่ยั่วๆ
พับคู่แบบเยอะๆเหมือนหนึ่งแถมหนึ่งไง
ทำท่านั้นสิทำท่านั้นสิ
ท่าไหน
หนึ่งแถมหนึ่ง
เออ อย่างนี้
พีพีเขาไม่เคยชวนผมไปทำอะไรพวกนี้หรอกเขาทำอะไรเขาก็ไปเที่ยวเขาไม่ชวนผมเลย
เออ อ่า
เอ อทำไมไม่ชวนดีทำไมไม่ชวน
อะไรนะครับ
ไม่ชวน
อยู่หรือเปล่าวันนั้นน่ะ
ไม่อยู่ทำงาน
เวน้อยใจเหรออันนี้
เออ
เวน้อยใจใช่ไหม
ฮะเขาพูดไปอย่างนั้นแหละ
โอเคไหม
ไม่มีอะไรแล้ว
เอา
อ๋อมีสิมีสิ
เอา ครับ
ไม่ได้ กับความสำเร็จตลอดปีนี้กับรางวัลที่เพิ่งได้รับมา กับงานเพลงที่งานไลน์เมโลดี้
ครับ ก็ RPP ก่อน
กับพี่
ครับผมก็ของพีได้เป็นรางวัล
Best Male
Best Male Artist of the Year ใช่ไหมฮะ ครับผมก็ดีใจมากๆครับก็เหมือนแฟนๆก็ร่วมกันโหวตให้ได้รางวัลนี้ครับผมแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออมันเป็นรางวัลที่แบบเออก็มีค่ากับพีมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบเป็นรางวัลในนามของศิลปินอะไรอย่างเงี้ยที่เป็น artist อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ขอบคุณแฟนๆครับที่สนับสนุนตัวพีด้วยแล้วก็ตัวบิวกิ้นด้วย
ของพี่
ครับแล้วก็ของผมเป็นรางวัลMelody of the Year นะครับผมก็ดีใจเพราะว่าเป็นปีที่2แล้วที่มีโอกาสได้รับรางวัลนี้นะครับปีแล้วก็เป็นเพลงชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอนะครับปีนี้ก็จะเป็นเพลงMr.
ในเวที
Everything ก็ดีใจนะผมดีใจที่เหมือนว่าเพลงเรามันมีคนนึกถึงแล้วก็เอาไปใส่เอาไปทำเป็นเมโลดี้ไปทำเสียงเรียกเข้าอะไรเงี้ย ก็ มันเป็นกำลังใจมากกว่ากำลังใจที่ผมว่าหมายถึงว่าเราก็ยัง happy แล้วก็มีไฟที่จะทำงานต่อไปคิดอะไรใหม่ๆพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยผมว่าสิ่งที่มันสำคัญที่สุดของการเป็นศิลปินหรือแม้กระทั่งนักแสดงหรือหมายถึงว่าบุคคลสาธารณะผมว่ามันคือการที่เราได้รับคุณค่าเนาะเรารู้ว่าเรากำลังทำทุกวันนี้แล้ว มีใครที่ได้อะไรจากมันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
อ่ะมีข่าวร้อนมาจากทางบ้านเขาบอกว่ามีข่าวว่าไมค์พิรัชต์แอบซุ่มคบสาวบก
ข่าวร้อนเลย
มีคนบอกว่าบิวกิน
บิลกิน
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ พี่ไม้ เขารู้กันหมดเลยนะเนี่ย
เออ
เอาความเป็นจริงเลยนะฮะ ผมไม่รู้เรื่องเลยฮะ ผมไม่รู้เรื่องเลย คือพี่ไม้นี่ต้องถามพีพีพีเขาจะสนิทกับพี่ไม้
อ่าพี่พียังไงครับ
พี่ไม่ถุงไหมคะอย่างงี้
จริงไหมบิวกิ้นจริงไหม
สาวบกคนไหนอ่ะ
คือจริงๆพี่คบกับพี่ไมค์
อ่า
อ่า
แต่ว่าเราเลิกกันแล้วเพราะว่าเราเข้ากันไม่ได้
อ่า
บิวกิ้นแทน
ก็เลยกลายเป็นบิวกิ้น
ใช่ ใช่
รักสามเศร้านะเนี่ย
รักสามเศร้า
พี่เศร้ามากแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่ามีพิซซ่าที่ดี
เพราะ อ่า
เสียสละให้ Bbillkin ได้
ใช่แล้วมันหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะก็เลยแชร์กันได้
อ่า
สรุปพี่ไม้เป็นพิซซ่า
พี่ไมค์ซื้อบิวกิ้นแถมพีพีไง
อ่า
เอาแบบจริงจังคือไม่จริงไม่ใช่
ไม่จริงไม่จริง
ไม่ใช่สิพี่สาวบกจะเป็นผมได้ยังไงไม่ใช่ไม่ใช่ครับก็ผมไม่รู้เลยหมายถึงว่าไม่เคยคุยกับพี่ไม้เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถามเจ้าตัวดีกว่าว่าแกจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้นะใครก็ไม่รู้จริงๆเลยครับ
อ่าเออ อ่า แอบ เนี่ยแอบทักไปถามไหมว่าเนี่ยเขาโยงมาหาผมแล้วเนี่ยบอกบิวกิ้นเนี่ยแอบ
ให้พีพีถามเดี๋ยวพีพีเขาสนิท
อ่า
บอกก่อนไหนกันแน่
มีบกไหนอีกอ่ะ
อาจจะเป็นตำแหน่งของนิตยสารหรือเปล่า ไม่รู้โบยๆไปก่อน
บรรณาธิการเหรอ
บกคือย่อมาจากอะไร
เบคอน
กรอบ
กรอบ
เออ
จากไส้กรอกยั่วนัวเบคอน
อ่า
ใช่ครับ
หลังๆนี่เวลาพีพีเขาลงรูปอะไรใน story เราชอบแกเลียนแบบแกล้งตามเขาเหรอ
เฮ้ยผมเปล่านะผมเปล่านะผมไม่ได้เลียนแบบนะมัน
อ่า
มันก็เขาคงคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยพี่
เป็นความบังเอิญ อ่า ไม่ผมเห็นแล้วแบบจริตมันแบบ
อ่าอ่าอ่า
มันก็เลยต้องขอสักนิดนึง
เราสักนิดนึงอ่ะ
ขอสักนิดนึงมันแบบตอนนี้คุยกันมันก็ปกตินะแต่พอก็มา
เป็น moment
เขาแค่นี้เขาแค่นี้เขาทำแค่นี้แบบ
อ่า
อ๋อแค่อย่างเงี้ยเออ
อ่า
มันก็เลยแบบมันยังไงนะมันเป็นยังไงนะขอลองซะหน่อยอะไรเงี้ย
มันเที่ยว อ่า อ่าเราก็ลองดู
ใช่เห็นแบบเอ้ยมุมเดียวกันเลยทำงานต่อกันอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่า โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ